เฟ่มื้อเย็นบนเรือ Silja ครับนี่ผม ตะเวนให้ดูฮะ ของหวานน่าทานมากเหอะ ยอดเลย คนเยอะมากครับ เต็มเลยนะฮะ เชฟก็ออกมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสลัด คนเยอะมากฮะ โอเค น่าจะ วนหนึ่งรอบแล้ว โอ้ น่าทานทุกอย่างเลยครับ เซตโจด นะครับ